คือในบันทึกที่พบเนี่ยในศาลเนี่ย คุณพ่อชัยชิดชอบเนี่ยได้รับ มีบันทึกลับว่าได้เข้าไปอยู่ในที่ดินรถไฟนะมันผมมีเอก
ครับพอแล้วครับ
กรณีที่พาดพิงถึง บิดาของ ผมนี่นะครับก็คือคุณพ่อเนี่ยก็ ผมไม่โกรธนะครับแต่ไม่แน่ใจว่า ทายาทคนอื่นๆเขาจะโกรธหรือเปล่านะครับถ้าเขาโกรธท่านก็เตรียมรับหมายศาลกันแล้วกันนะครับ
คือท่านรัฐมนตรี ได้กระทำไม่ชอบด้วยกฎหมาย ร่วมกันยึดถือครอบครองบุกรุกและพักอาศัยในที่สาธารณสมบัติของแผ่นดินที่สงวนหวงห้ามไว้สำหรับประชาชนโดยรวม นั่นคือที่รถไฟ ที่เขากระโดง อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ คือ ในช่วงที่ท่านมาเป็นตำแหน่งรัฐมนตรีเนี่ย ท่าน ถือว่า ผมถือว่าเป็นตัวการผู้สนับสนุนให้ญาติพี่น้อง ได้และ พวกพ้องเนี่ยได้กระทำไม่ชอบด้วยกฎหมายเนื่องจากว่าที่ดินที่เขากระโดง จะต้องเรียนว่าณปัจจุบัน คือหลังจากปี 2560 ที่มีคำพิพากษาศาลฎีกา ในอดีตนั้น อาจจะมี ทางออกหรือข้อยุติ แต่ข้อยุติไม่สามารถที่จะดำเนินการต่อไปได้เนื่องจากเรื่องไปไม่ถึงศาล แต่ปี 2560 เนี่ย ได้มีคำพิพากษาฎีกาซึ่งคำพิพากษาฎีกาฉบับนี้เป็นคำพิพากษาฎีกาถ้ารองวิษณุอยู่ในที่นี้เป็นคำพิพากษาฎีกาที่วินิจฉัยทั้งแปลง ไม่ใช่เป็นลายโฉนดนะฮะ พอวินิจฉัยทั้งแปลงเนี่ยก็พบว่า ขออนุญาตสไลด์ต่อไปหน่อยนะครับ คือ ผู้พิพากษาที่ทำการ พิจารณานะครับ อย่างน้อยเพื่อจะเป็นถือว่าเป็นคำพิพากษาที่ทรงคุณค่าแล้วมีการค้นหาความจริงอย่างรอบคอบณวันนี้ จึงเป็นข้อยุติว่าที่ดินที่เป็นตำนานมาเป็นร้อยปีเนี่ย จึงเป็น ที่ สาธารณประโยชน์ ที่สงวนห่วงห้าม ไว้สำหรับ ประชาชนโดยให้เป็นที่รถไฟ ในคำพิพากษาจะบอกเลยว่า ใครที่เข้าไปอยู่ ในที่นี้จะต้อง มีการ ขับไล่และมีการเพิกถอน แล้วอีกแปลงหนึ่งปี 61 นะครับ ถนนสายประโคนชัย บุรีรัมย์ประโคนชัยห่างประมาณสัก หลายกิโลนะฮะผมไปดูอยู่ริมถนนนะเนื่องจาก ที่ดินแปลงนี้ ผู้ ฟ้องแล้วฟ้องรถไฟเนี่ยจะสนิทกับท่านศักดิ์สยามอย่างดีนะฮะเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดู แล้วก็เหมือนว่าท่านศักดิ์สยามได้รู้ตั้งแต่ปี 61 แล้วคือท่านซื้อที่ดินมาจากคุณพ่อท่าน แล้วเป็นน.3 แล้วไปออกโฉนด แล้วศาลก็ออก คำพิพากษา ว่าที่ดังกล่าวเป็นที่สงวนหวงห้ามเพื่อสาธารณประโยชน์ของรถไฟ ในคำพิพากษาบางตอนเขียนว่าที่แห่งนี้ ไม่ว่าใคร จะมีอำนาจใหญ่แค่ไหนไม่ว่าใคร จะมีพลังแค่ไหนหรือบริษัทใดจะมาไม่สามารถที่จะมีเอกสารสิทธิ์เหนือที่ดินได้ ประการสำคัญก็คือ ท่านรัฐมนตรีก็อยู่ในบ้านอยู่ในพื้นที่แห่งนี้ถ้าท่านไปดูในแค่แจ้งที่อยู่กับสภาแห่งนี้บ้านท่านก็อยู่ พี่ตรงกลางๆรถไฟ คือวันนี้ท่านรัฐมนตรีก็อยู่เหมือนอยู่ในที่สาธารณะ ที่สงวนหวงห้ามคือผมมองว่าหลังจากปี 2560 เนี่ย สถานะของที่นี้ เป็นที่ สงวนหวงห้ามและไม่สามารถมีใครเข้าไปอยู่ได้ ในคำพิพากษาก็ยังบอกว่าให้รถไฟ ได้ขับไล่ให้รถไฟได้รื้อถอนแล้วพร้อมกับเรียก ค่า เสียหายด้วย
ผมขออนุญาต ชี้แจงอย่างนี้นะครับว่าจริงๆแล้วภาพรวมนะครับที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับ มีที่ดินทั้งหมดเนี่ยประมาณ 245,807.97 ไร่นะครับ โดยแบ่งนะครับเป็นพื้นที่สำหรับ หารายได้เชิงพาณิชย์ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับการเดินรถนะครับ ประมาณ 55,201 ไร่นะครับ เป็นพื้นที่ย่านสถานีประมาณ 6,939.59 ไร่นะครับเป็นพื้นที่บ้านพักที่ทำการประมาณ 3,932.93 ไร่ เป็นพื้นที่เขตทางประมาณ 179,734.45 ไร่ นะครับทั้งหมดเนี่ยเป็นพื้นที่ของการรถไฟนะครับ พื้นที่ของการรถไฟจำนวนทั้งหมด 245,807.97 ไร่นี่นะครับ ก็จะมีการได้มาซึ่งกรรมสิทธิ์ของที่ดินเนี่ย โดย2ช่องทางหลักนะครับคือวิธีแรกก็คือการได้มาโดยการเวนคืนตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการเวนคืนอสังหาริมทรัพย์พ.ศ. 2477 นะครับ ประเด็นที่2ก็คือการได้มาซึ่งกรรมสิทธิ์ที่ดินโดยเหตุอื่นๆผมเองนะครับในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับในเรื่องของการบริหารนะครับที่ดินของการรถไฟ กรณีนะครับที่ดินบริเวณเขากระโดงที่ขออนุญาตเอ่ยนามนะครับท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติท่านทวีสอดส่องได้กรุณายกขึ้นมาเนี่ยขอเรียนว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับได้สำรวจผู้ถือครองกรรมสิทธิ์ในพื้นที่ทางแยกเขา ครองกรรมสิทธิ์หรือเอกสารสิทธิ์ประเภทต่างๆดังนี้ครับ1นะครับเป็นเอกสารใบแจ้งการครอบครองที่ดินนะครับหรือที่เรียกว่าสค1เนี่ยจำนวนมากกว่า35ราย2นะครับมีเอกสารหนังสือรับรองการทำประโยชน์ในที่ดินที่เรียกว่านส3ก จำนวนประมาณ500ราย3นะครับมีเอกสารโฉนดที่ดินจำนวนมากกว่า320ราย4ครับก็มีพื้นที่หน่วยงานราชการนะครับอยู่บริเวณนั้นเนี่ยจำนวนหลายหน่วยงานนะครับ ปัจจุบันนะครับที่ดินบริเวณทางแยกเขากระโดง มีข้อพิพาทในเรื่องกรรมสิทธิ์ซึ่งทางรถไฟได้ดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายแล้วจำนวน49รายนะครับแยกเป็นนะครับสค1จำนวน35รายและนส3กจำนวน7ราย ศาลฎีกาได้พิพากษาว่าพื้นที่พิพาทเป็นกรรมสิทธิ์ของการรถไฟขณะนี้นะครับก็อยู่ระหว่างที่คณะทำงานดำเนินการกับผู้บุกรุกที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทยเจรจาจัดทำสัญญาเช่าให้ถูกต้องตามระเบียบนะครับและก็อยู่ในระหว่างการพิจารณาของศาลฎีกาอีกจำนวน4รายกรณีนี้เป็นกรณีนส3กนะครับและอยู่ระหว่างที่สำนักงานอาณาบาลรวบรวมข้อมูลหลักฐานเพื่อดำเนินการฟ้องคดีจำนวน3รายประเภทนี้เป็นนส3ก ผมเนี่ยได้สั่งการนะครับว่าเราจะต้องปฏิบัติงานนะครับโดยยึดหลักการบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาลต้องมีความยุติธรรมต้องมีคุณธรรมโปร่งใสสามารถตรวจสอบได้และผมก็ไม่เคยแทรกแซงนะครับหรือสั่งการใดๆในเรื่องที่ดินดังกล่าวนะครับผมยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าในการดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมของผมเนี่ย ผมยึดหลักในการดำเนินการตามระเบียบกฎหมายนะครับตามมติคณะรัฐมนตรีและหลักธรรมาภิบาลไม่มีการเลือกปฏิบัตินะครับจะเป็นที่ของใครจะเป็นที่ของคนที่ใกล้ชิดหรือไม่ใกล้ชิดจะต้องอยู่ภายใต้พื้นฐานของหลักกฎหมายครับขอบคุณครับ
คือในบันทึกที่พบเนี่ยในศาลเนี่ย คุณพ่อชัยชิดชอบเนี่ยได้รับ มีบันทึกรับว่าได้เข้าไปอยู่ในที่ดินรถไฟนะมันผมมีเอกสาร
กรณีที่พาดพิงถึง บิดาของ ผมนี่นะครับก็คือคุณพ่อเนี่ยก็ ผมไม่โกรธนะครับแต่ไม่แน่ใจว่า ทายาทคนอื่นๆเขาจะโกรธหรือเปล่านะครับถ้าเขาโกรธท่านก็เตรียมรับหมายศาลกันแล้วกันนะครับขอบคุณครับ